ความสุขหาง่ายมากนะฮะแค่ยามเช้าได้ป๊อกๆสี่ก้อนแบบนี้ โอ้โหก็โคตรมีความสุขแล้ว3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มดูเส้นเต้นเดลุยฮะ ได้ feel มาก ซุป ดูสือ บะหมี่กรุบมากป๋า เอาเต้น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 จะได้หายร้อน เอาคนที่อยู่ตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับเต้นไหม หายร้อนยัง ลุยฮะ ป๊อกทีเด็ดนะฮะทองหล่อ5ไป9นะฮะอยู่ระหว่างกลางนี่ป๋าคร้อยป๋าคร้อยมาตามการร้านนี้ไม่โดนนานแล้วอากาศดีด้วยชิลให้มันรู้กันไปนะฮะ มาร้านป๋านี่จับสี่ก้อนแบบนี้เดี๋ยวป๋ามองกล้องหน่อย ยิ้มหวานด้วยกินป๊อกๆนะฮะมันต้องถึงกากเจียวแบบนี้ อ้าว3ก้อนของเรา โอ้ยแน่นอย่างนี้ หมูแดงหมูแดง โอ้ย โอ้โห
มาละไหม
พร้อมเสิร์ฟชิมน้ำ โคตรอร่อยอ่ะ เค็มๆนัวๆมา พริกสักช้อนหนึ่ง รู้เรื่องน้ำส้ม ป๊อกป๊อก ยามต้องแสง โอ้โหดูเส้น ป๋าคร้อยป๋าคร้อย ทองหล่อ5ไป9นะฮะร้านนี้ โคตรที่ feel อะลุยครับ ดู แคบหมู โอ้แช่น้ำซุปเผ็ดๆเดือดลุยฮะ ดูโอ้โหหมูแดงหมูแดง โคตรได้ feel เลย หมูแดง โอ้โหลุยฮะ มาเลยครับ มาจานชามหนึ่งอ้าวครบแล้ว4ก้อนของเรา เดี๋ยวขอกระดูกแยกนะป๋านะครับพร้อมเสิร์ฟครับโอ้อากาศใช้ได้เลยวันนี้ดีจริงๆลุยฮะ กรุบมาก ยกเวทเสร็จนะฮะ มาต่อป๊อกๆโอ้โห ดูเส้น ใครชอบแบบนี้บ้างฮะดูปาก พริกโคตรเผ็ดเลย ลุยครับ นี่ หมูแดงป๋าคร้อย เหงื่อแตกเต็มเลยมาลุยฮะ โอ้ ครับครับมา ลุยครับ เกี๊ยวก็มีนะฮะร้านป๋า เฮ้ยเอาจริงตอนนี้เหงื่อออกเต็มหัวเลยลุยครับ นี่ เอาเนื้อมา นี่ วิกกับน้ำนี่ เนื้อเล้งเนื้อเล้ง ลุยฮะ ทองหล่อนะฮะซอย 5ทะลุไปซอย 9มีปากคอยอยู่ 7 โมงตรงเริ่มขายตรงนี้ยาวไปถึงเที่ยงหลังเที่ยงน่าจะไม่เหลือแล้วสุดยอดมาก โคตรอร่อย